ไปรับเหมาอยู่กรุงเทพอีกหนึ่งอาทิตย์ จะพาทีมงานกลับมาอยู่ที่ คอน้ำไหลจะไปตรวจโควิดได้หรือไม่นี่คือคำถามที่ผมได้รับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางข้อความนะครับวันนี้ขอตอบเลยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ที่เข้าออกในจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ ขอตอบแบบนี้ครับว่าถ้าท่านมาจากจังหวัดที่เป็นสีแดงนะกรุงเทพ หรือว่าจังหวัดสมุทรสาครต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ทุกคนจะเข้ามาโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อนะฮะท่านต้องมีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดก่อนนะฮะท่านถึงจะสามารถไปโรงพยาบาลแล้วไปตรวจ สวอปหรือตรวจหาเชื้อโควิดได้ นะหรือว่าถึงแม้ท่านจะมาจากจังหวัดเสี่ยง เอ่อและท่านสิ่งที่ท่านทำได้คือทุกคนต้องกักตัวสิบสี่วันตามมาตรการไงฮะคือถ้ากลับมาก็ต้องกักตัว แล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ในบ้านต้องกักตัวเนี่ยคือไม่มีปฏิสัมพันธ์กับญาติด้วยเนาะญาติก็ส่งข้าวส่งน้ำถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยต้องปิดแมสล้างมือบ่อยๆเหมือนที่ท่านรู้แหละฮะ โรคติดต่อถ้าไม่ติดต่อจะไม่ติดต่อดังนั้นคำถามเมื่อสักครู่นี้ผมขอไลฟ์ตอบเลยนะฮะว่า ต้องมีอาการของโรคระบบทางเดินหายใจก่อนหรือว่าไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อก่อนถึงจะไปตรวจหาเชื้อโควิดได้ แต่ถ้ากลับจากจังหวัดสีแดงนะฮะต้องกักตัวเอง ไม่ต้องมาอย่าไม่ต้องมาโรงพยาบาลให้กักตัวเอง นะครับให้กักตัวเองอยู่บ้านก่อนนะดังนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่า เป็นแบบไหนถึงเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือมีประวัติมีอุณหภูมิมากกว่าสามสิบเจ็ดองศานี่แหละกลุ่มเสี่ยง พร้อมกับ เอ่ออยู่กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดหรือมีสัมผัสกับผู้ติดเชื้อที่มาจากกรุงเทพอันเนี้ยมาเราจะสวอปเพราะว่าท่านมีประวัติสัมผัสไงสองผู้ป่วยที่มีอาการอักเสบของปอด นะแล้วก็มีประวัติใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด ผู้ป่วยที่ เอ่อไม่ เอ่อผู้ป่วยปอดอักเสบที่ไม่ที่หาสาเหตุไม่ได้และรักษาและอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยอย่างครั้งสุดท้ายคุณลุงที่มาเอ่อเป็นมะเร็ง ตับระยะแรกเนี่ยไปให้เคโมที่ พิษณุโลกกลับมาญาติก็มีมีอาการของเหนื่อยหอบอันนี้คุณคุณหมอต้อง refer ไปโรงพยาบาลกำแพงคุณหมอก็ต้องให้ swab ก่อนเพราะมีอาการของโรคในระบบทางเดินหายใจถึงแม้จะไม่เคยสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดเพราะญาติระมัดระวังตัวตลอดเพราะเป็นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง ดังนั้นวันนี้ตอบคำถามเลยนะครับเพื่อให้น้องหายสงสัย ถ้ากลับจากจังหวัดสีแดงไม่มีประวัติติดเชื้อกับผู้ กับผู้ติดเชื้อโควิดให้สังเกตอาการตัวเองจนกว่าจะมีอาการของโรคในระบบทางเดินหายใจ ค่อยแจ้งคุณหมอก่อนแล้วมาโรงพยาบาล เราถึงจะมาตรวจเมื่อท่านมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยจะมีทีมที่ใส่ชุดทีมซักประวัตินะทีมซักประวัติทีมแรกแล้วก็ทีมซักประวัติทีมสองเพื่อดูความเสี่ยงว่าเสี่ยงต่ำหรือเสี่ยงสูงถ้าเสี่ยงต่ำก็ไปสังเกตอาการตัวเองแต่ถ้าเสี่ยงสูง ท่านต้องอยู่ในที่ที่เราจัดให้แล้วคุณหมอจะใส่ชุดอย่างดีแล้วไปตรวจหาเชื้อและไม่ใช่ตรวจหาเชื้อแล้วจะไปเดินทั่วตลาดได้นะครับเมื่อวานมีท่านหนึ่งนะฮะสวอปเสร็จแล้วก็ไปเดินตลาดแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณหมอแจ้งมาว่าเจอที่กำแพงอันนี้อันตรายมากครับพี่น้องคือมาตรวจหาเชื้อมันต้องรอผลเชื้อก่อนท่านจึงจึงสามารถออกไปทำกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ได้นะฮะ ดังนั้นวันนี้เนื่องจากมีผู้ป่วยที่มาจากต่างจังหวัดเยอะเนี่ยบางคนไปอยู่รีสอร์ทเนี่ยอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขานะฮะมีหลายคนทักมาว่ากลัวเชื้อ มันมันต้องแบบนี้ครับถ้าทุกคน เสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วมา admit โรงพยาบาลบทเนี่ยโรงพยาบาลไม่พอดังนั้นถ้าเขาจะไปอยู่รีสอร์ทบ้างอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาแต่เจ้าของรีสอร์ทหรือคนดูแลรีสอร์ทคุณจะต้องมีมาตรการที่ดีในการไม่ให้ไม่ให้แบบ ไม่ให้ไม่ให้ทำกิจกรรมที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะฮะนะนี่ต้องเคร่งครัดนิดนึงต้องใส่หน้ากากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาออกจากคนไม่อยู่ใกล้กันเกินห้าเมตรเสี่ยงต่อการไอจามถ้าทำแบบนี้ได้แน่นอนไม่ติดต่อครับ โรคติดต่อมันไม่สามารถกระโดดไปได้ถ้าใส่หน้ากากเนี่ยไอเชื้อมก็อยู่ที่หน้ากากเนาะดังนั้นวันนี้ถ้าพี่น้องมีความรู้นะฮะตอนนี้อำเภอของเรามีผู้ติดเชื้อเท่าเดิมนะฮะสามคน นอนอยู่ในตึกเนี่ยเจ็ดคนกำลังจะออกมากำลังจะหายและเมื่อวานได้มีข่าวนะครับ คุณตาท่านหนึ่งท่านก็เสียชีวิตด้วยโรคโควิดนะจังหวัดของเรารู้สึกจะเสียชีวิตละแล้วก็ของเรามีร้อยกว่าคนละ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พี่น้องตระหนกเกินไปผมเชื่อว่าพี่น้องช่วงนี้ฝนตกเข้าไร่เข้าสวนท่านไม่ต้องตามข่าวเยอะนะฮะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบเพราะว่ายิ่งตามข่าวเยอะผมว่ายิ่งเครียดมีผลต่อสุขภาพจิตของท่าน วันนี้ขอตอบคำถามและขอบอกพี่น้องว่าเนี่ย เราจำแนกผู้ติดเชื้อโควิดออกเป็นสามอาการนะตามอาการเนี่ยเป็นสีเขียวสีเหลืองและสีแดง สีเขียวนะครับคือไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยเช่นไอมีน้ำมูกตาแดงเป็นผื่นเข้าโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital นะฮะแต่ถ้ามีไม่มีอาการเนี่ยถ้าเป็นโควิดตอนนี้โรงพยาบาลของลานของเรารับไปดูอาการสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดนะโรงพยาบาลของเรารับดูอาการ เพราะว่ายังอยู่ในกำลังที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลของลานท่านจะรับมือได้เพราะไม่เยอะเกินไปแต่ถ้าท่านสีเหลืองคือ อาการไม่รุนแรงแต่มีอาการเหนื่อยหอบหายใจเร็ว คนนี้ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล มีความเสี่ยงดังต่อไปนี้นะครับคนที่จะเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลนะมีอายุมากกว่าหกสิบปีมีโรคปอดอุดกั้นมีโรคไตเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองเบาหวานควบคุมไม่ได้อ้วนน้ำหนักเกินเก้าสิบกิโลตับแข็งภูมิคุ้มกันต่ำกลุ่มนี้เข้านอนโรงพยาบาล จะเห็นว่าเห็นไหมสีเขียวนะฮะเข้าโรงพยาบาลสนามของเราที่ กำแพงเพชรที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏใช่ไหมฮะอันนี้สีเขียวคือไม่มีอาการอาการน้อยมาก กลุ่มที่สองคือมีอาการแต่เป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยแต่กลุ่มสีแดงเนี่ยหอบเหนื่อยหายใจลำบากปอดอักเสบรุนแรงมีภาวะปอดบวมอันนี้เข้าโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลของเราก็จะส่งไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด อันนี้น่าจะเป็นการตอบคำถามนะครับขอบคุณคุณที่ถามเข้ามาเนาะบางทีผมไม่รู้ว่าพี่น้องติดตรงไหนอยู่การถามแบบนี้ดีมากๆเพื่อคลายความสงสัยนะคำถามเข้ามาแล้ว มีอะไรคะ อ๋อ ครับ ก็ผมไลฟ์ตอบคุณที่ถามเข้ามาแล้วนะครับครับ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกท่านก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปประเมิน Mental Health Check In ให้หน่อยว่าสุขภาพจิตของท่านเป็นอย่างไรบ้าง